สวัสดีครับผมพบกับลุงคำ นำชัยนะครับลุงคำมาวิเคราะห์บอลนะครับให้ท่านหนึ่งคู่นะฮะสำหรับหน้าห้อง YouTube สำหรับวันนี้นะ ไปดูผลงานเมื่อวานนะฮะ รับทรัพย์กันอย่างต่อเนื่องนะครับลุงคำให้เล่นไปที่ เมื่อวานนะให้แทงไปที่เฟเนบาเช่นะครับเฟเนบาเช่ก็ชนะ3-1นะฮะลุงคำทายสกอร์ถูกติดกัน2วันติดแล้วนะครับ รู้สึกว่าวันนั้นจะให้แมนยูเสมอ 0-0 นะฮะแล้วก็เป็นไปตามคาดนะฮะแล้วก็เมื่อวานลุงคำให้ไปว่า เฟเนบาเช่จะชนะที่3-1นะครับไม่เชื่อท่านย้อนกลับไปดูคลิปลุงคำเลยนะครับว่าจริงไหมนะครับว่าสกอร์ ตรงกับที่ลุงคำให้เป๊ะๆไหมนะครับผมท่านใดที่ต่อไปก็รับทรัพย์ไปนะลุงคำให้ต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะฮะกินเงินกันเต็มๆ2วันติดๆนะฮะทำกำไรให้ท่านแล้วนะครับลุงคำก็ได้มานิดหน่อยนะครับผมเล่นไม่เยอะครับเชียร์เป็นกีฬานะ สำหรับวันนี้นะครับบอลวันนี้เป็นบอลวันพุธวันอังคารนะฮะวันอังคารที่19นะฮะมกราคม ขอมองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะทีมอันดับ3ของตารางพบกับเชลซีทีมอันดับ7ของตารางนะฮะเตะเวลาตี 35 นาทีของเวลาบ้านเรานะครับผมหน้าบ้านผลบอลนะฮะให้เชลซีต่อที่ราคาปอนะครับราคาแรก ราคาปอลบ10นะฮะแล้วก็ไหลน้ำอย่างเดียวนะฮะไหลมาลบ5นะฮะอยู่ยังฝั่งเชลซีต่ออยู่นะครับที่ปอนะ ไปดู rate ราคานะฮะ rate ราคาหน้าแฮนดิแคปของ Bet365นะฮะ Bet365เปิดราคาปอเช่นเดียวกันนะครับเปิดราคาปอเช่นเดียวกันแต่ว่าฝั่งน้ำมาต่างกันตรงนี้ครับที่น่าสนใจต่างกันตรงน้ำฮะน้ำฝั่งเลสเตอร์ รองเลสเตอร์น้ำ 0.86 นะฮะต่อเชลซีน้ำ 1.04 นะฮะน้ำล้นๆเลยนะครับ แล้วก็ไหลมาราคาเดิมนะฮะที่ราคาปอเหมือนเดิมนะฮะแทงเลสเตอร์น้ำ 0.78 นะฮะลดมา6ลดมา8ตังค์เลยนะฮะลดมา8ตังค์เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆนะฮะไปเพิ่มตรงนี้ครับไปเพิ่มน้ำล้นๆให้กับฝั่งเชลซีนะฮะเป็น 1.13 นะฮะราคาแรกล้นยังไม่พอนะฮะช่วงน้ำแรกนะ 1.04 นี่ล้นยังไม่พอนะฮะฤดูน้ำหลากนะฮะไหลมา 1.13 เลยนะฮะโอ้โหพระเจ้านะครับให้ไหลกันขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วนทางด้าน under over นะฮะ under over ก็เปิดราคามาที่2ลูกครึ่งควบ3นะฮะแล้วก็2ลูกครึ่งนะครับ บอลใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะฮะบอลระดับหัวตารางด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้นะ น่าสนใจเปิดราคามาน้อยนะครับแต่ว่า ไป เพิ่ม Under Over เป็น2ครึ่งครบ3เลยนะครับน่าสนใจมากตรงนี้นะฮะสถิติของทั้งคู่นะครับสถิติของทั้งคู่ซึ่งเคยเจอกันมานะ สถิติย้อนหลังเดี๋ยวดู5นัดหลังสุดพอ ย้อนหลัง5นัดหลังสุดนะครับล่าสุดเลสเตอร์แพ้เชลซี 1-0 นะครับแล้วก็เสมอ 2-2 นะฮะเชลซีเสมอ 1-1 นะเสมอ 0-0 นะครับแล้วก็เลสเตอร์ชนะ 1-0 สถิติ ของทั้งคู่รู้สึกว่าจะชนะ กันคนละเกมนะครับจะชนะกันคนละเกมเลสเตอร์เปิดบ้าน แพ้เชลซี 1-0 เชลซีเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ 1-0 นะครับ 50-50 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ 50% ไปเลยนะฮะเพราะทั้งคู่เจอกันมาใครเป็นเจ้าบ้านนี่ ก็ เปิดบ้านแพ้ครับแล้วก็เสมอกันถึง3เกมเลยนะครับเสมอกันถึง3เกมเลยนะ 2-2 1-1 แล้วก็ 0-0 นะครับเกมนี้มองว่า น่าสูสีกันนะสำหรับทั้งคู่นะ ไปดู ฝั่งเลสเตอร์5นัดหลังสุดไปดูฟอร์มเลยนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเลสเตอร์นะครับล่าสุดชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-0 ชนะสโต๊กซิตี้ในศึก FA คัพมา 4-0 นะครับชนะนิวคาสเซิล 2-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 นะครับแล้วก็เสมอทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2 นะครับก็ชนะถึง3เกมนะครับเสมอ2เกมสำหรับเลสเตอร์นะครับผม ทางฝั่งผู้มาเยือนนะฮะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะล่าสุดไปบุกไปชนะฟูแล่ม 1-0 แล้วก็ศึก FA ครับชนะมอร์แคมไป 4-0 นะครับแล้วก็โดนแมนซิตี้มาบุกมาชนะคาบ้าน 3-1 นะฮะเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 นะครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลไป 3-1 นะสถิติของเชลซี กระท่อนกระแท่นนิดหน่อยนะฮะ ชนะ2เกมนะฮะแพ้2เกมเสมอ1เกมอันนี้คือสถิติ5นัดหลังสุดนะฮะของเชลซีนะครับไปดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ไปดูสถิติการเป็นทีมเหย้าและทีมเยือนนะครับ วันนี้เลสเตอร์เป็นทีมเหย้านะสถิติการเป็นทีมเหย้าของเลสเตอร์อยู่อันดับ3ของตารางนะครับมีโอกาสกินเดิมพัน 55.56 นะ ส่วนเชลซีสถิติในการเป็นทีมเยือนอยู่อันดับ15เลยนะครับอยู่อันดับท้ายๆเลยนะเยือนไม่ค่อยดีนะครับมีโอกาสกินเดิมพันแค่ 33.33% เท่านั้นเองนะครับสำหรับเชลซีนะ ถือว่าท้ายๆเลยนะฮะ สถิติมันบ่งบอกว่า เชลซีเป็นทีมเยือนไม่ดีเลยนะครับ ขนาดเป็นทีมเยือนเลสเตอร์ยังอยู่อันดับ2เลยนะครับ เย่าเลสเตอร์อยู่อันดับ3นะฮะสถิติข่มกันนิดนึงนะฮะบางครั้งเราต้องเชื่อสถิติมั่งนะครับแล้วก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะนัดนี้ มีผลสำหรับทั้งคู่นะครับเลสเตอร์ซึ่งอยู่อันดับ3ของตารางนะฮะกับเชลซีก็อยากตีตื้นขึ้นมาเพื่อทำคะแนนมาเกาะกลุ่มหัวตารางนะฮะตอนนี้ตกไปจากกลางตารางแล้วนะครับส่วนเลสเตอร์ก็ต้องดันให้ตัวเอง ให้อยู่หัวตารางเช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้ราคามาที่เชลซีอันดับ7ต่ออันดับ3นะฮะที่ปอแล้วไปเยือนด้วยนะครับมองว่าเกมนี้น่าจะจบที่ 0-0 นะฮะ บุกไปบุกมาไม่แน่เชลซีอาจจะโดนเลสเตอร์ยิง1ลูกนะครับมีแน่ 1-0 นะฮะถ้าเชลซีบุกแบบลืมหลังนะฮะเพราะเลสเตอร์เป็นเกมที่เก่งในเรื่องการโต้กลับนะฮะอย่างเช่นวาร์ดี้พวกนี้ครับตัวเร็วตัวจี๊ดด้วยนะครับว่าตัวนี้ บุกมากๆนะครับเตะ 2-3 จังหวะ หลุดครับหลุดแล้วกองหน้าเลสเตอร์เร็วมากนะครับแล้วกองหลังเชลซีเหมือนจะช้านะครับเหมือนจะช้า เกมนี้ลุงคำยังมองว่า 0-0 นะฮะแต่ถ้าให้เลือกฝั่งชนะลุงคำมองไปที่ฝั่งเลสเตอร์นะฮะที่จบด้วยสกอร์1-0นะครับลุงคำเดาถูกมา2เกมติดแล้วนะฮะให้บอลก็ถูกเดาสกอร์ก็ถูกนะฮะวันนี้มาดูหน้าเว็บVR นะครับหน้าเว็บ VR วันนี้นะ น่าสนใจเลยนะฮะน่าสนใจเลยเลสเตอร์ รองที่ ราคาปอครับ รองเลสเตอร์เจ้าบ้านที่ราคาปอที่น้ำ0779นะฮะราคาเดียวพอครับราคาเดียวก็รวยแล้วนะ วงให้เลยครับ ดูในวงนะครับดูในวงลุงคำในวงให้ละ ให้กดตัวนี้ครับให้กดตัวนี้นะครับมีโอกาสทำแฮตทริกนะครับวันนี้นะลุงคำอยากจะให้บอลติดกัน3วันติดเลยนะครับ3วันติดเลย2วันที่แล้วมีผลงานไปแล้วนะฮะรับทรัพย์กันนิ่มๆเลยนะครับแทงอะไรก็ได้ตังค์นะฮะตั้งแต่แมนยูแล้วเมื่อคืนก็ให้ เฟเนบาเช่ไปนะครับชนะไปนะครับวันนี้ให้เลสเตอร์ จบเสมอก็กินเดิมพันนะครับ แต่ถ้าไม่เสมอเลสเตอร์ชนะแน่นอน1-0นะครับบอลหัวตารางด้วยกันทั้งคู่นะฮะต่างคนต่างแก้ครับลุงคำมองว่าเกมเนี่ยจะเป็นเหมือนเกมคู่ระหว่างแมนยูพบกับลิเวอร์นะครับเกมทีมหัวตารางมาเจอกันนะฮะ ถ้าจะให้บุกนะภาษีดีกว่าต้องเป็นเชลซีนะฮะชื่อเสียงชื่อชั้นนะครับและตัวผู้เล่นนะครับผมแต่ตอนนี้ ทุกคนอย่าลืมนะครับเลสเตอร์ม้ามืดอีกแล้วนะครับ โผล่มาดับหัวตารางเลยนะครับเพราะว่าเกมโต้กลับของเขานี่แหละครับสำหรับเลสเตอร์นะโต้กลับดีมากนะครับโต้กลับดีมากแล้วใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับใช้แค่ 2-3 จังหวะถึงหน้าโกลแล้วจบสกอร์ได้นะครับสำหรับเป็นจุดเด่นของเลสเตอร์สำหรับปีนี้นะ ก็ยังเล็งไปที่เลสเตอร์นะจิ้งจอกสยามเรานะครับผมไปครับ อยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมนะตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลนะครับบอลมีแน่นอน 100% นะครับแล้วก็สายบาคาร่าสายคาสิโนทั้งหลายนะนี่ครับบวก3บวก4นะฮะเพิ่งไลฟ์สดกันไปมาๆนะฮะจะมีน้องอุ๋มอิ๋มนะฮะซึ่งเป็นเซียนอยู่ในกลุ่มนะฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะนำเล่น รูเล็ตนะครับก็บวกกันไปตามระเบียบนะครับวันนี้บวกกันทุกๆวันนะฮะกับเซียนทุกๆท่านนะครับในกลุ่มนะฮะแล้วก็บินบอลก็ตามในกลุ่มได้นะฮะติดประกาศกันทุกวันในกลุ่ม Super VR 898นะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่ม VRPONG 898 Line ID ส่วนตัวของลุงคำทักมาเลยครับเดี๋ยวนำพาท่านเข้ากลุ่มนะครับผมทักกันเข้ามานะครับก็ใครตามลุงคำวันนี้ก็ขอให้แตกเป็นวันที่3นะครับ3วันติดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ